โอ้โห มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูเด็ดอีกคือเก่าพี่น้อง นี่ สวัสดีครับอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายน้องนุ่งสู้ขู่สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมบ่าวเหียนเมียนพระเขาอีกคือเก่าครับพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูเด็ดครับพี่น้อง อ่อมกบบักเอฟพี่น้องตัวบักใหญ่เลยมา อ่อมใส่ผักชีลาวพี่น้องแล้วก็ไอ้ต้นหอมแล้วก็ดอก ผักกวางตุ้งดอกพี่น้อง ผักกระจ้อนละบ้านเฮาเอิ้นผักกระจ้อนมาพี่น้องมา ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเหียนในเด้อครับเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆครับขอบคุณไอ้ายผู้ที่เพิ่นให้เกียรติติดตามรับชมให้เกียรติสนับสนุนบ่าวเหียนว่าสิเป็นในประเทศต่างประเทศหรือว่าฝั่งสปป.ลาวหรือว่าฝั่งเวียดนามฝั่งกัมพูชาหรือว่าอีกหลายๆประเทศก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมมา บ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องมาจวดกันเลย อ่อมกบแซ่บๆพี่น้องมา จะห่อนได้เราสดสดหลายบ่ได้มันจะห่อน มาครับพี่น้องมา เลยไอ้หาแนวแซ่บๆมานั่งกินนำกันครับผมมา กะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่ได้อ้อมให้เบิ่ง ว่ามันเวลามันจอจั่นพี่น้องเพราะว่า มันเช้าเก็บน้ำยางแล้วสวยก็เลย กลับมาสวยก็เลย คันเฮ็ดมันก็สิโดนไง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินฟ้าวนอนสันทวา หัวมันเหมือน แซ่บครับพี่น้อง หอมผักชีลาว หอมปลาแดกหอมข้าวคั่วพี่น้อง คุยเอาคำใหญ่ๆพี่น้อง แดดส่องเลยพี่น้อง ตับพี่น้อง ตับกบ กล้องบ่ค่อยโฟกัสพี่น้อง โหลดกล้องมาใหม่บัดลองกล้องใหม่มันคือ บาดชัดบาดบ่ชัด บาดชัดบาดบ่ชัดพี่น้อง <coughs> มันเป็นน้ำแสงแดดบ่หรอ เห็นแสงแดดอีหลีพี่น้อง เนี่ย มันบังแดดพัดซัดบัดนี้ บัดเอาออก <laughs> บ่ซัด <laughs> โอ้ย เป็นนำแสงแดดพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันได้ตั้งแล้วก็เอาให้มันแล้วซะเนาะ นี่ย้ายกล้องบ่ ฮะ ย้ายกล้องคือเอานะ <laughs> คันบ่ย้าย คันบ่ย้ายพาเข้า อ่ะ เอามันแล้วพี่น้อง เหลือน้อยเดียวนึง มันต้องบังไว้จังซี่เนาะ เอา สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง กระดูกมัน นะ กะแซ่บไปอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้แซ่บคักแฮง อ่อมกบเอฟ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเฮียนได้เด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณครับ ผู้ที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เด้อครับเด้อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวเฮียน ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับผม